คือ creepypasta ที่โด่งดังมากๆในญี่ปุ่นในช่วงปี สองพันสาม เธอที่ยืนอยู่หลังพายุ
ช่วงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสาม ในเว็บบอร์ดโอตาคุของญี่ปุ่น มีโพสต์โพสต์หนึ่งถูกตั้งขึ้นตอนตีสองสี่สิบเจ็ด หัวข้อโพสต์มีใจความสั้นๆว่า
ผมไม่ควรส่องกล้องวันนั้นเลย
ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของโพสต์คือใคร และหลังจากนั้น account นั้นก็ไม่เคยออนไลน์อีกเลย วันนั้นจริงๆ พวกเขาควรจะต้องไปกันสามคน งานรังวัดบนภูเขาหิมะไม่ใช่งานง่ายๆที่ทำกันแค่คนสองคน เพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้ว อย่างน้อยก็ยังมีอีกคนที่ช่วยกันได้ แต่วันนั้นเพื่อนร่วมทีมอีกคนล้มป่วยกระทันหัน เหลือแค่เขากับรุ่นน้องที่ชื่อเอคุง บนภูเขาที่หิมะหนาท่วมหัวเข่า ตอนบ่ายสามฟ้าก็เริ่มมืดเร็วกว่าปกติ พายุหิมะเริ่มตั้งเค้ามาแล้ว เขายกกล้องส่องทางไกลขึ้นดูเอคุงที่ยืนปักไม้หลักอยู่ไกลออกไป แล้วเขาก็เห็นเงาของผู้หญิงผมดำยาว เสื้อแขนสั้นสีขาว ยืนพิงต้นไม้ข้างหลังเอคุง เลือดในร่างกายของเขาเย็นวาบพอเอคุงหันมาตะโกนเรียกเขาผู้หญิงคนนั้นก็เดินลงเนินเขา แล้วก็หายวับเข้าไปในดงไม้
พี่คิดไปเองหรือเปล่า
เอคุงหัวเราะเบาๆตอนที่เขาเล่าให้ฟังวันนั้นฟ้ามืดเร็วผิดปกติหิมะตกหนักจนขอบฟ้ากลืนหายไป
รีบทำให้เสร็จแล้วก็ลงกันเถอะ แบบนี้ท่าจะไม่ค่อยดีแล้ว
เขารีบก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วจู่ๆความรู้สึกบางอย่างก็บังคับให้เขาเงยหน้าขึ้นมามองอีกครั้งเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นตอนนี้ยืนประชิดหลังเอคุงแล้วตอนนั้นพายุหิมะทำให้เขามองหน้าเธอไม่ชัดเขารีบตะโกนเรียกเอคุงแต่ไม่มีการตอบรับใดๆเขารีบยกกล้องขึ้นมาส่องเอคุงอีกครั้งภาพในกล้องทำให้โลกต้องหยุดหมุนผู้หญิงคนนั้นกำลังดึงผมเอคุงแล้วก็โน้มหน้าเข้าไปกระซิบที่ข้างหูเอคุงยืนนิ่งก้มหน้าเหมือนที่คนหมดวิญญาณแหละหลังจากนั้นในไม่กี่วินาทีเธอก็ผละออกแล้วก็เดินลงเนินเขาไปเอคุงเดินตามเธอเหมือนถูกจูงด้วยเชือกที่มองไม่เห็นเขารีบวิ่งเข้าไปคว้าตัวรุ่นน้องไว้
เอคุงเอคุงได้สติหน่อยสิ
เอคุงหันหน้ามาดวงตากรอกขางเหมือนมองบางสิ่งจนตาค้างขากรรไกรล่างอ้ากว้างผิดรูปลิ้นห้อยยานมุมปากฉีกจนเยือดซึมเสียงที่ออกมาจากคอไม่ใช่ภาษามนุษย์เอคุงขยับเข้ามาหาเขาช้าๆเหมือนกำลังพยายามจะเอื้อมมาจับศีรษะเขาเขารีบวิ่งหนีหนีลงมาจากภูเขาให้ไวที่สุดแล้วก็ทิ้งรุ่นน้องไว้กับพายุอีกสองวันต่อมาทีมค้นหาพบศพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บนเขาลูกนั้นเสื้อแขนสั้นสีขาวผมดำยาวตรงกับที่เขาเห็นทุกอย่างเธอหายตัวไปตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วทางตำรวจบอกว่าดวงตาของเธอได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเธอน่าจะตาบอดนานแล้วร่างของเธอถูกพบยืนหันหลังพิงต้นไม้ตรงตำแหน่งที่เขามองเห็นพอดีแต่เอคุงยังหาไม่เจอไม่มีใครพบไม่มีใครพบศพไม่มีใครพบร่องรอยเหมือนถูกกลืนเข้าไปในพายุหิมะแล้วโพสต์ก็จบลงด้วยประโยคนึงประโยคที่ว่า
ถ้าคิดถึงครอบครัวเขา ผมก็ยังหวังว่าเอคงจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้านึกถึงวันนั้น ผมก็ไม่อยากจะเจอหน้าเขาอีกเลย
ที่ญี่ปุ่นมีความเชื่อกันว่าวิญญาณบางประเภทจะดึงผมเพื่อหาเส้นทางเข้าสู่ร่างใหม่ และสิ่งแรกที่มันทำหลังจากได้ร่างแล้ว ก็คือทำให้เจ้าของร่างมองเห็นในแบบเดียวกับที่มันเห็น และถ้าเป็นคุณล่ะคะ ถ้าคุณคือคนที่ถือกล้องในวันนั้น และรู้ว่าเธอมองไม่เห็นคำถามคือ เธอรู้ได้ยังไงว่าต้องยืนตรงนั้นตำแหน่งนั้นให้คุณมองเห็นพอดี คืนนี้ถ้ามีใครยืนอยู่หลังคุณ คุณจะยังกล้าหันกลับไปอยู่ไหม
ถ้าคุณชอบคลิปสยองขวัญแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันคลิปสยองขวัญตอนต่อไป